สำหรับเนื้อหาถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ทักษะการคิดวิเคราะห์ที่มีวิจารณญาณที่ดีนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า critical thinking นะครับสำหรับในเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องที่คุ้นหูหรือคุ้นชินกับผู้เรียนอยู่แล้วนะครับ เกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์แล้วก็ทำยังไงให้มีวิจารณญาณที่ดีนะครับ เรื่องของความสามารถในการวิเคราะห์แยกแยะนะครับระหว่างข้อมูลเนี่ยนะครับ นะก็จะเป็น เรื่องของข้อมูลที่มีเนื้อหาที่เป็นประโยชน์และข้อมูลที่เข้าข่ายอันตรายนะครับสำหรับข้อมูลที่ติดต่อทางออนไลน์ที่น่าสงสัยและเชื่อถือได้เนี่ยเมื่อเราใช้อินเทอร์เน็ต นะครับจะรู้ว่าเนื้อหาอะไรนะครับเป็นสาระ มีประโยชน์รู้เท่าทันสื่อและสารสนเทศเราจะสามารถวิเคราะห์และประมวลข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่หลากหลายนะครับรู้ว่าอันไหนมีรูปแบบที่หลอกลวงในโลกไซเบอร์ได้นะครับเช่นอันไหนเป็นข่าวปลอมอันไหนเป็นเว็บปลอมอันไหนเป็นภาพตัดต่อนะครับเรามาดูว่าการคิดวิจารณญาณเนี่ยนะครับจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ1นะครับ จะต้องมีความรู้นะครับต้องมีความรู้ครับคือเราต้องมีความรู้เป็นพื้นฐานมีความรู้สามารถอธิบายและจดจำข้อมูลได้นะครับก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ หรือมีวิจารณญาณที่ดีเราต้องมีความรู้ความสามารถก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็น องค์ประกอบแรกนะครับผมต่อมานะครับคือเราจะต้องมีความเข้าใจนะครับความสามารถในการจัดระเบียบและเลือกข้อเท็จจริงต่างๆนะครับออกมาใช้นะครับเรารู้อย่างเดียวไม่พอละเราจะต้องเข้าใจและจัดระเบียบนะครับ เลือกข้อเท็จจริงแล้วนำมาใช้ได้ นะครับต่อมาครับองค์ประกอบที่3ก็คือการประยุกต์การประยุกต์คือความสามารถในการนำข้อเท็จจริงและกฎหรือข้อบังคับต่างๆมาสร้างเป็นความคิดใหม่ๆนะครับซึ่งการประยุกต์จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องมีความรู้และความเข้าใจมาก่อนนะครับแล้วเราจึงไปเลือกหาวิธีต่างๆเนี่ยมาสร้างเป็นความคิดใหม่ๆเพื่อนำไปใช้ต่อไปนะครับต่อมาครับเรื่องของการวิเคราะห์นะครับการวิเคราะห์คือการแยกความคิดออกมาเป็นเรื่องต่างๆเป็นย่อยๆให้ได้นะครับว่า อะไรทำให้มันเกิดเป็นเหตุการณ์อย่างนี้เหตุการณ์นี้มีสาเหตุมาจากอะไรเราแยกแยะออกมาได้ไหม นะครับการวิเคราะห์คือการแยกต่อมาครับขั้นตอนที่ 5 คือการสังเคราะห์ การสังเคราะห์คือการนำสิ่งที่เราแยกมาขั้นตอนเมื่อกี้ที่เราวิเคราะห์ออกมามารวมกันนะครับเป็นแนวคิดใหม่เป็นแนวคิดใหญ่ๆนะครับซึ่งเกิดจากกระบวนการที่เราแยกออกมาแล้วมาสังเคราะห์หรือ synthesis นะครับออกมาเป็นสิ่งที่เราสรุปทั้งหมดนะครับซึ่งในขั้นตอนสุดท้ายหลังจากเราสังเคราะห์ได้เราก็ตัดสินครับหรือเราก็ประเมินว่าความคิดเห็นนั้นหรือความสำคัญของสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่เรานะครับได้นะครับ วิจารณญาณแล้วเราก็ตัดสินไอ้ข้อความหรือสื่อสารต่างๆข้อมูลต่างนั้นนะว่ามันโอเคหรือเปล่ามันใช่กับสิ่งที่เราเข้าใจตรงกันหรือไม่มันสมควรที่เราจะไปแชร์ต่อหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทักษะนะครับการคิดวิเคราะห์นะครับวิจารณญาณที่ดีที่เราควรจะมีนะครับและควรจะเกิดขึ้นกับผู้ดูแลผู้สูงอายุนะครับเพราะเราจะได้ไม่ต้องไปหวั่นไหวตามข่าวสารต่างๆที่เขาแชร์กันมาโดยที่เรายังไม่มีการคิดวิเคราะห์กันเลยนะครับเพราะฉะนั้น ทั้ง 6 องค์ประกอบนี้ก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่มีความสำคัญที่จะส่งเสริมให้เรามีทักษะการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณที่ดีครับผม